สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะทำขนมข้าวโพดเผือกสาคูค่ะ เป็นแบบใส่น้ำกะทินะคะ ก่อนอื่นเราก็ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่สาคูลงไปหนึ่งถ้วยค่ะ หรือว่าหนึ่งคัพนะคะ ต้มไปเรื่อยๆจนกว่าเม็ดสาคูของเราจะสุกนะคะ หลังจากสุกแล้วเราก็มากรองออก ล้างด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมือกสาคูจะได้ออกค่ะ ขนมของเราจะได้ไม่เหนียวจนเกินไปนะคะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่ข้าวโพดลงไป แล้วก็ใส่เผือกตามลงไปค่ะ ต้มจนกว่าเผือกและข้าวโพดจะสุกนะคะ ตอนนี้เผือกและข้าวโพดก็สุกดีแล้วค่ะ ใส่กะทิตามลงไป อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ แล้วก็ตามด้วยเม็ดสาคูที่เราต้มสุกแล้วลงไป คนให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ ตามด้วยเกลือ ความหวานสามารถปรับได้ค่ะ ถ้าไม่ชอบหวานก็ลดลง แต่ถ้าชอบหวานมากก็เพิ่มขึ้นได้นะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักเสิร์ฟตอนร้อนๆนะคะ จะอร่อยมากๆ เพิ่มความหอมด้วยงาอีกสักนิดนึงนะคะ เป็นงาคั่วค่ะ แค่นี้ก็ได้กินของอร่อยแล้ว สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ